สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋ารักtidgame วันนี้จะมาแนะนำการออกไอเทมและรูนของซิลโดย EVOS.Monaliza ครับผมโมนาลิซ่าเนี่ยเล่นซิลอย่างดุแล้วเขาออกไอเทมกับรูนอะไรบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ ซิลเข้าป่าถือเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งครับที่ยังนิยมเล่นกันอยู่นะฮะในช่วงซีซั่น9 นี้ฮะ ออกชิ้นแรกครับแน่นอนครับฟาร์มป่าตัวเวทนี่ครับเป็น Loki Curse ครับขั้น 3 นะครับใช้ขั้น 3 แน่นอนไม่ต้องเป็นขั้น 2 ในชิ้นนี้เพิ่มพลังเวทลด cooldown เก็บ stack เพิ่มพลังเวทได้ด้วยครับ ชิ้นนี้ครับเก็บไปเลยครับชิ้นที่ 1จำเป็นมากๆ ชิ้นที่ 2 ครับออกมาเป็นเท้ากันเวทครับผม ชิ้นนี้ Gilded Greaves ซิลเนี่ยแม้ว่าถ้า ultimate ครับ โดดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถหลบได้ทุกอย่างก็จริง แต่ตอนที่มันใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะที่แบบมันหยุดอ่ะมันนิ่งอ่ะมันแบบเอ้าโดดเสร็จแล้วแล้วไงต่ออ่ะไอช็อตนี้ครับต้องระวังครับเพราะอาจจะโดน stun slow กดจนหนีไม่ทันก็ได้ดังนั้นครับการออก Gilded Greaves ทำให้หนีออกมาได้ทันช่วงที่แบบกด skill เข้าไปแล้วนะครับจำเป็นมากครับชิ้นที่ 2 ออกมาเลยครับเท้ากันเวท ชิ้นที่ 3 ครับออกมาเป็น Hecate Diadem ครับผม โมนาลิซาที่ค่อนข้างเล่นดุนะคือ damage หนักมากต้นเกมซิลของเขาเนี่ยสามารถโดดใส่แล้วแบบเชื่อได้แต่ต้นเกมเลยดังนั้น การที่มีเฮกาทีเนี่ยครับมันคือสิ่งที่ทำให้ซิลเนี่ย damage เวทแรงมากๆตั้งแต่ต้นเกมครับผมเพิ่มพลังเวท 240 หน่วยและเพิ่มพลังเวทอีก 35% ครับ Hecate Diadem ชิ้นที่ 4 ครับออกมาเป็น Apocalypse ครับผมชิ้นนี้ อย่าออกเป็นสไวไฮเดอร์นะคนละอันกันนะแบบบางทีเฮ้ยสีไม่ได้คล้ายกันไม่ใช่ออกเป็น Apocalypse ครับผมเพิ่มพลังเวท 200 หน่วยลด cooldown 10% และหลังใช้ skill ครับการโจมตีถัดไปจะบวกพลังเวทอีก 30% ของกายภาพและบวก 80% ของโบนัสเวทผมทำให้โดดใช้ skill ปุ๊บฟันแรงแรงขึ้นทันทีครับผมมันอารมณ์เดียวกับ Omni Arm แต่ว่าอันนี้มันของสายเวทอะ Apocalypse นะครับชิ้นนี้ครับชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 5 ครับ ออกมาเป็น Rhea Blessing ครับคือตอนต้นเกมเนี่ย damage หนักเข้าใจเอาไว้ฆ่าแต่พอท้ายเกมเนี่ยถ้าเอาแต่ damage อย่างเดียวเนี่ยมันจะยืนไม่ไหวครับผมการที่มี Rhea Blessing ช่วยไว้เนี่ยทำให้ตัวของซิลสามารถรับ damage ได้บ้างเพราะแม้ว่า ultimate เนี่ยจะเข้าไปรับไม่รับ damage เลยแต่จังหวะที่มันหมด ultimate พอดีปุ๊บเนี่ยมันต้องมี skill อะไรสักอย่างมาหยุดเราไว้เพื่อฆ่าเราครับดังนั้นถ้าไม่มี Rhea Blessing เนี่ยเราอาจจะยืนไม่ทนพอจนหลุด stun แล้วหนีไปได้นะฮะต้องมีชิ้นนี้ชิ้นที่ 5 ขาดไม่ได้เลย ชิ้นที่ 6 ครับออกมาเป็น Holy of Holy ครับผมหนังสือเวท เล่มนี้ฮะบวกพลังเวท 400 โคตรแรงและ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดครับ อีก 1,400 หน่วยทำให้ซิลอึดมากขึ้นนะฮะ ซิลเนี่ยจะเน้นเป็น damage เวทหนักๆเงี้ยครับแล้วเน้นล้วงตัวที่แบบว่าไม่มี สร้อยกันเวท เน้นล้วงตัวแบบ carry เน้นแบบพวกตัว mage นะครับจะล้วงมันมากลองนะครับเซตนี้รับประกันความแรงครับผมแรงจริง ซิลถึงแม้จะเป็น mage แต่ก็เป็น mage สาย assassin นะครับ ที่เน้นการโจมตีถี่ๆรัวๆดังนั้นเนี่ย สีแดงครับใช้เป็น Awake ครับ เพิ่มความเร็วโจมตีและอัตรา critical ครับ ออกทั้งหมดครับ 10 ชิ้นครับอันนี้ สีม่วงครับ ใช้เป็นสปิริต10 ชิ้นครับผม เพิ่มความเร็วโจมตี และเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่จะได้ตามค่าซูได้ง่ายขึ้นด้วยครับผม 10 ชิ้น สีเขียวครับใช้เป็น Strength ครับ เพิ่มความเร็วโจมตีและเจาะเกราะเวทซึ่งเหมาะกับซิลมากๆครับผมเป็นรูนที่แบบว่าเพิ่มทั้งเรื่องของความเร็วโจมตีที่ซิลต้องการ และเจาะเกราะเวทเนี่ยเข้ากับซิลมากดังนั้นเนี่ยสีเขียว Strength เนี่ยเข้าที่สุดครับผม 10 ชิ้นเช่นกัน ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพจ paluck tidgame ตามด้านล่างนี้เอาไว้ ทุกการไลค์ทุกการแชร์ จะเป็นกำลังใจให้กับป๋ารักทำคลิปออกมาเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ครับ paluck tidgame ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย